หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาเที่ยวงานวัดนะครับทุกคน แต่ว่าเราเจอจระเข้ เป็นจระเข้ดูสิ โอ้หางของเขา มีเด็กๆมารุมล้อมจระเข้กันเต็มเลย จระเข้ตัวนี้เขามัดปาก มัดเชือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะไม่ทำร้ายคน เขาเลยให้เด็กๆอ่ะมาจับมาคำมาลูบหูจระเข้นั่งตักครับทุกคน จระเข้นั่งอยู่บนพี่เขาอ่ะ พี่เขาไม่กลัวเลยนะ เขาเอามือปิดตาจระเข้ไว้ โอ้จระเข้นิ่งมาก เหมือนของปลอมเลยครับ แต่ว่าแต่อันนี้คือของจริงนะครับ โอ้น้องๆต้องระวังนิดนึงนะ อย่าไปจับตรงฟันเขานะดูสิอุ้ยสเก็ตสเก็ตมาด้วยสเก็ตถ่ายรูปกับจระเข้หน่อยเอและตอนนี้จระเข้จะแสดงโชว์ให้กับพวกเราดูแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการแสดงโชว์จระเข้กันครับ
ที่ได้ผ่านไปแล้วจะไม่ย้อนรอยถอยหลังกันนะครับแต่ก็ต้องชมตั้งแต่ชุดแรกฉากแรกกันนะครับ
โอ้หนักเหมือนกันครับ จระเข้ตัวนี้หนักมากๆดูหางสิครับ
จนถึงฉากสุดท้ายถึงจะครบทุกอรรถรสทุกบรรยากาศกับการแสดงโชว์ครับตัวนี้กัน
โอ้อุ้ยจระเข้จระเข้สะบัดหาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นดิ้นเข้าไปแล้วครับ เข้าไปในกรงแล้ว
มาแล้วครับนี่ฮะรูปหล่อนิสัยดีหนี้สินพอประมาณรัศมีการเดินทางระยะไกล
โอ้โห
ตุ๊ดกระเทยเอาทุกอย่าง
เสื้อแดงกับเสื้อน้ำเงินครับ จะเป็นคนแสดง เขาจะเข้าไปกินนอนกับจระเข้นะครับ อุ้ยกระโดดเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ มีลูกโป่งมาด้วย อุ้ย ตอนนี้เป็นช่วงไหว้จระเข้ครับ เขาเรียกว่า ไหว้ไหว้มวยไทย ลำไทย ไหว้ครูไหว้ครู เขาเรียกไหว้ครู อ่ามน เดี๋ยวเขาจะกระทืบเท้าละ นั่น
นี่แน่เป็นไงจะยอมไม่ยอม
นั่น
นี่อีกทีก็บอกแรงๆเออโอ้โห
อุ้ยลื่น <laughs> มีลื่นด้วย <laughs> เอาแล้ว โอ้น้ำกระจายเลย
อ่ะคนไหนลงไปตายก่อนเลยเนี่ยอ๋อโชว์อย่างเดียว
โอ้ คนแสดงเปียกน้ำทั้งตัวเลยอะ
คนไหนคนนี้ฮะอ้าวไอ้ดิวเล่นก่อน
เขาจะลงไป
เด็กมันดูก่อนก็บอก
จับหางจระเข้นะครับ นี่ลงแล้วครับลงแล้วครับ
ตัวไหนคนนี้มึงเลือกอะไรก็บอกเอามุมนี้เลยว่าไงครับหนึ่งดูกูเนี่ย
โอ้ยเอาตัวนี้ตัวนี้
นะครับหมอจาวันนี้ครับลองแย้กระดูกระหว่างหมอนอนนิ่งเลยวะ
โอ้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 หุยหุยเขาอ้าปากด้วย
เฮ้ยมันดีนะ อีกทีอีกทีนะ ทีนี้หมอจาคนนี้เดี๋ยวหมอจะ
โอ้ ยโอ้
โอ้โอเค
ย หุย
ว่าไงเนี่ย
ดุเหมือนกันนะจระเข้ตัวนี้ดุมาก
ไม่บอกตั้งแต่แรกตัวเชื่องอยู่ตรงไหน อะไรนะ มันนี่นะไม่กัด
โอ้เขาบอกว่าจะเอาตัวใหญ่
แน่ใจ
เขาบอกว่าตัวใหญ่ไม่กัด
ไอ้ดึงเข้าไป อ่ะตอนนี้ดูให้คุณหมอห้ามอะไรเอาตัวใหญ่ลอง
เอาครับเอาครับ กัดไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
วันนี้ไปนอนนิ่งเลยหมออีกทีนึง
โอ้ยไม่กัดนะโอ้ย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 อ้าปากเลย
แย่งก็บอกไปนะครับเออ
พี่ก็วิ่งหนีเลย
ไหนก็บอกว่า
อุ้ยแสดงว่าคนแสดงก็กลัวเหมือนกันนะอุ้ยอุ้ย
ของแท้ เข้ามาทีอึ๊บนี่ ว่าไงก็บอกเปลี่ยนตัว
ดูสิจระเข้อ้าปากตลอดเวลา
เอานี่แหละขอตัวเล็กกันก่อนหมอตัวอย่าดุไว้ทีหลังเพื่อนนะ
เอาแล้วดึงหางแล้ว
ก็บอกจากวันนี้เบาๆดีฮะระวังแข้งระวังขาระวัง
โอ้โห
ระวังหน้าระวังหลังระวังเออ
จระเข้ฟาดหาง โอ้โหน้ำกระจาย
นี่ครับจระเข้ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกหรอก
โอ้โหน้ำกระจาย
คุณมาทางนี้
โอ้ยมันจะกระจายมาทางพวกเรา โอ้ยน้ำกระจายน้ำเปียกเลย
ขอเสียงให้กับน้องเงินถังนะครับเด้อ นี่ของจริงว่าไงหนึ่งจ่าวันนี้เช็คก็พร้อม
โอ้น้ำกระจาย
แต่เดินก็บอกเออ
โอ้ยตอนนี้โอ้โหพี่เสื้อน้ำเงินครับดึงหางนี่ดึงแล้วก็ล้มโหพี่เขาแสดงนะโอ้ยโอ้ยดึงผิดคน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกผิดตัวแล้ว
ดึงผิดคนแล้วอันนั้นไม่ใช่จระเข
เฮ้ยอย่าหันรอบกูบอก
้
ดีได้ดีดีเออพวกนี้
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคว่าไงหมอจ่าวันนี้ครับตัวต่อไปครับสับน้องเงินถังของเราจระเข้
ดึงผิดคนแล้ว นี่ดึงแล้ว
วี ไอพีฮะ
อันนี้ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ให้ท่านผู้ชมได้จับได้สัมผัสเมื่อกี้
เขาดึงหางจระเข้ได้ด้วยอ่ะ
เอาอะไรครับหมอตัวสุดท้ายกันเลยนี่สับน้องมันนี่ค่อนข้างจะดูสักหน่อยหมอลองใหญ่สักทีนิดดูจริงแบบเลยวะ
อุ้ยอุ้ยแย่อีกแล้วเขาเอาไม้แย่
เอาจริงเลยหมอ ได้หมอ อ่ะช่วยกันจับหัวจับหางนะโอเคลากครับหมอจับเลย
อุ้ยเขาจะเขาจะจับจระเข้อีกแล้วอุ้ย <laughs> จับผิดตัว
โอ้ยตะเข้แดงบอกคนละตัววางลงวางลงเบาๆเบาๆเบาๆโอ้
นี่มันคน ต้องเขาจะอุ้มจระเข้เขาจะลุมเลยนะครับ
โอเคครับพอแล้วว่าไงหมอจ่าวันนี้ตัวสุดท้ายครับสำหรับน้องมันนี่จับหางลากหางมาลูก
เอาละเอาละเอาละ ดึงแล้วดึงแล้วโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่
หมอจ่าครับดึงมาก็บอกเออมันขึ้นไปขึ้นมาครับ นะครับนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้สู้
โอ้ยหมอจ่าครับ หมอทีบทีบหมอ
โอ้ยเขาถีบแล้ว
ดึงมาก็หมอจ่าครับ
โอ้หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนนี่หมอเออ
อุ้ยลื่นอีกแล้ว
แหมหมุนงับหมอหมุนหมุนหมุน
อึ๊บเดี๋ยวลื่นอีกเดี๋ยวลื่นอีก
ขึ้นยากซะเหลือเกินเฮ้ยทีบก็หมอเบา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 เฮ้ย
โอ้ยถีบ โอ้โหลื่นอีกแล้วน้ำกระจายเลย แล้ววันนี้มีมายากลด้วยครับเป็นมายากลตลกตลกเราไปดูกันครับ
ฉากแรกเนี่ยผ้ามาโชว์เขาทำไมเนี่ย ฮะ เจ๊ข้างหลังตะกิดใจบอกบ้านกูมีตั้งหลายผืนเหม็นวิเศษเลย มีอะไรซุกซ่อนไหมขยี้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยฮะอันนี้มันซักผ้าให้เมีย เอาไม่มีคืนนี้เราไม่ โอเคเรียบร้อยฮะไม่มีอะไรซุกซ่อน อะไรก็บอกจ๋าว่าไงสัดซ้ายครับสัดขวาสัดหน้าสัดหลังบอกจ๋าว่าเออถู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 ขยี้ขยี้ออกมาเป็นออกมาเป็นนกเขาครับขอเสียงตบมือกันเด้อ โอ้ย เจ๊บอกเสียดายไปเป็นนกเขาแต่เป็นนกเจ๊ที่ทอดเกลือทันทีเลย ไม่ได้กินข้าวเย็นมาลูกเราตั้งแต่สี่โมงเย็นนู่นแหละครับแม่ เดี๋ยวจะได้ตรงๆครับพี่น้องจ๋าครับแม่นะดูมายากลครับจบทางมายากลดูจระเข้กันนะ อ่ะตรงนี้เล่นกับอุปกรณ์ซะหน่อยครับครูฝึกยา อ่ะพอแล้วจุดฮะเพิ่มความตื่นเต้นจุดไฟที่โหนกแก้วเฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงกล่องตรงกล่องจุด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไฟของจริงหรือเปล่าหมอลองวันนี้ลองจับเฮ้ย เฮ้ย แหมทำไมคุณพี่จับได้ไงก็บอก อ่ะเราจับเองของแท้ก่อนลองแกะลิงหมอมาไง เฮ้ยร้อนร้อนร้อน แม่ของแท้ก็มีฮะเอาละครับจับตาดูที่ไฟพร้อมๆกันพี่ฮะว่าไงก็บอกนับหนึ่งนับสองนับสามครับเออเอาเป็นนกเขาขอเสียงตบมือครับเจ๊ครับโอ้โห เจ๊บอกขออีกสองตัวฮะจะไปครับผัดกะเพราเลยวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้องจ๋าจบจากมันคนดูจระเข้จบจากจระเข้ดูนกแก้วจบจากนกแก้วก็บ้านใครบ้านมันคืนนี้ครับพี่น้อง ทำจะรอทำไม อ่ะมาดูอีกสักฉากสองฉากพี่จ๋าอ่ะพร้อมแล้วดูฉากต่อไป มาแล้วครับพี่ฮะอันนี้คืออะไรคุณฝึกฮะ วิเศษอีกแล้วครับโอ้โห ผ้าก็เปล่าพี่น้องผืนแดงๆมือก็เปล่าไม่มีอะไรซุกซ่อน อ่ะเพื่อความแน่ใจให้คุณคุณน้องดูพี่ลองจับทดสอบสักหน่อย อ่ะคุณพี่ครับช่วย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 จับทดสอบฮะมันมีอะไรซุกซ่อนไหมคุณพี่ขยี้เลยคุณพี่คุณพี่เออ มีอะไรซุกซ่อนไหมคนสวยไม่มีค่ะเออ โอเคเรียบร้อยครับ คิว ซี แล้วไม่มีอะไรซุกซ่อนผ้าผืนนี้ เอาละครับมาดูพี่น้องจ๋าฮะ ยัดเข้าไปในมือเลยก็บอกเป่าคาถาเพียงเดียวผ้าผืนนี้จะกลายเป็นอะไรพี่น้องจับตาดู ยัดเข้ามา ยกสูงๆก็บอกจ๋าครับมาเลยฮะเออเนี่ยครับหมอจ๋าครับ พอแล้วไหมครับนี่ครับหนึ่งสองสามเป่าคาถาเข้าไปเลยภาพโอ้โหครับจากผ้ากลายมาเป็นแบงค์ร้อยจะไม่ตบมือสักหน่อยก็ไม่ครับเออ โอ้โห น้องเสื้อขาวน้องผู้หญิงบอกโอ้ยกูไม่น่าให้มันเลยอะ แหมเล่นอย่างนี้ก็ไม่บอก จะเป็นเศษที่บ้านทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ก่อนจะเป็นนักมายากลวันนี้เดี๋ยวพี่ขอทราบชื่อเสียงนามหน่อยน้องชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ อะไรนะ เฮ้ยเด้งเด้ง ทำงานชอบใจ ชื่ออะไรชื่ออะไรถามจริงอะไรนะเอาลืมอะไรนะ อ๋อน้องนายนะครับ อ่ะน้องนายครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะเทรนได้เลยไม่เคยสอนให้ใครมาก่อนนอกจากกระเทยนะฮะ เอาไม่ใช่ อ่ะน้องนายครับอ่ะห่วงวิเศษไปเล่นก่อนน้องนะฮะอย่าไปสอนใครนะ ฉากนี้ครับเป็นเคล็ดลับเออไม่ใช่เป็นความลับของเราอ่ะอันดับแรกครับน้องนายช่วยดึงห่วงเหล็กหน่อยมันแข็งแรงจริงไหมทดสอบให้ท่านผู้ชมดูแรงนะยัง เออพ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 อหวานจะขึ้นพอพอโอ้ยรุนแรงอ่ะสองวันเออ ไอ้แดงโอ้ย โอ้มันหลุดมือครับประธานอภัยโอ้เสียฟอร์ม โอ้ยปัดตัวปัดตัวดีๆคุณหมอครับเออนะแม่ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับรับประกันว่าแข็งแรงฮะอ่ะน้องนายถือไว้คู่หนึ่ง อ่ะห่วงวิเศษได้ยังไงดูพี่จะเอาห่วงแยกออกจากกันน้องนายอยากทำเป็นใช่ไหม อ่ะมานี่ยืนดูตัวอย่างพี่อันดับแรกน้องนายทางขาออกเล็กน้อย แล้วก็โยกเอวตามพี่อย่างนี้ ตืดชึงตืด เออ เออสงสัยนั่นนอนดึกแน่เลยครับ อ่ะโอเคเอาเอาใหม่ไหมโอ้ไปไม่เป็นแล้วเนี่ยตืดชิงตืดชิงแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็เป่า เห็นไหมเออนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอเคพอแล้วไอหนึ่งว่ามึงไม่ต้องสาย อายน้อง อ่ะโอเคโยกตูดเสร็จแล้วแล้วก็เป่าที่ห่วงกระชากออกอ่ะวันนี้ถ้าน้องทำได้ว่าไงครูฝึก
ผมมีรางวัลให้
มีรางวัลให้เลย อ่ะพอแล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เต้นเป็นเพื่อนน้องนายทำนะตั้งใจดีน้องจ๋าหนึ่งสองสามตืดชิงตืดชิงเป่าที่ห่วงหนึ่ง เฮ้ยทำไมไม่ออกอ่ะ
อีกนิดเดียวจะออกแล้วครับ
อีกทีนะอ่ะน้องนายใส่ตัวนี้
เอาไว้เอาไว้ตั้งใจ
ตืดเอาปืดเอาปืดเอาปืดเอาเป่าที่ห่วงหนึ่ง นายบอกผมเป่าจนไข่แวบไปมันออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนี่
ผมเอาท่าไม่ตายเลยดีกว่า
เอาท่าไม่ตายดีกว่า พี่จะเอาเข้าให้ดูนะดู
จับ
ตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดตึ๊ด เห็นไหมเข้าหากันเรียบร้อยเลยนะ ไอ้พี่นายรับประกันใส่ตัวแรงๆรับประกันออกอ่ะล็อกหนึ่งตั้งใจหนึ่งสองสามตึ๊ดชึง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 กระเป๋าที่มันตึ๊ด มันดีดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ออกไม่ออกอ่ะก็เซ็ตตัวมือซะ อ่ะโอเคน้องนายมานี่มานี่มานี่ เออถึงไม่ออกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่มีรางวัลปลอบใจวันนี้ยี่สิบบาทไปซื้อน้ำกิน อะไร
เอลดีครับ
เท่าไหร่
แจกหนึ่งร้อย
โอ้โห เงินเดือนมึงเหลือสองร้อย เอาร้อยหนึ่งก็แบ่งกันอ่ะ ขอบคุณโอ้โห ดีดแน่ๆ
เดี๋ยว
อ่ะวันนี้ว่าไงโดมิงฮะ
เล่นให้จบก่อนครับ
เห็นมาหลายคนครับกลัวกันฮะจะไม่พอร้อยหนึ่งของมันแพงช่วงนี้น้องก็เลยมีข้อเสนอครับน้องเห็นไหมที่ตักประกาศเห็นไหม ผมไม่บอกกระชอนพิเศษกระชอนนี้สามารถเปลี่ยนแบงค์ร้อยในมือน้องเป็นแบงค์พันได้เอาแบงค์พันดีกว่าครับโอ้จกกระเป๋าโกกเลยเอาก็เอาวะ อ่ะก่อนจะเปลี่ยนเดี๋ยวดูข้างในก่อนมันมีอะไรซุกซ่อนไหมลุกให้ดู เห็นไหมเล็บดำปีเลย อ่ะพอแล้ววันนี้รูดซิปปิดตูดกระชอนครับจะได้เปลี่ยนเอาแบงค์พัน อ่ะรูดซิปตรงนี้ก่อนเออรูดแรงๆเลยจะได้เปลี่ยนเอาแบงค์พันตรงกลาง อ่ะรูดรูดรูดแรงรูด โอ้โหเลือดซิปเลยว่าแล้วนายเป่าให้เลยเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
ปลาร้ามองชัดๆเลย หายไหม
ไม่หายครับ
ทำไง
วิธีเดียว
นายนิ่งๆสิ เออว่าไง หลับตา จับหำ อ่ะโอเคเอาแล้ววันนี้ยกแบงค์ร้อยครั้งที่ปากกระชอนถือค้างไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะวันนี้ต้องท่องคาถาเปลี่ยนแบงค์พันนะ
จับไว้เลยนะ
ท่องคาถาเสร็จน้องนายวางลงไปเลยนะ พอแล้วพูดตามพี่
ปล่อยเด็ดขาดโอเค
โอ้ ใช่ไหมกูดำตะมากูแทงใช่ไหมกูดำตะมากูจึ๊ก เสร็จแล้วก็ปล่อย
ไปก่อน
เสร็จแล้วก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยเลย สามปล่อยสี่ปล่อยไม่ปล่อยสักทีเว้ย อ่ะเยี่ยมมากนะครับวันนี้ฮะ
ยืนเฉยๆจะไปไหน
ห้องถูกวันนี้รับแบงค์พันนะฮะ หนึ่งสองสามแบงค์พันจงมา ขอเสียงตบ เอา หายไปไหนแบงค์พันโอ้ยมาเดี๋ยวครับบอกอยู่ตรงนี้มาเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่อะไรตรงนู้นนะกูบอกแม่ อ่ะโอเคครับแม่ครับอ่ะขอเสียงตบมือน้องนายนะครับแม่ฮะ อ่ะไม่เป็นไรท่องผิดไม่เป็นไรน้องวันนี้ถึงเงินจะหายพี่มีรางวัลปลอบใจอ่ะขนมวิงเกอร์มันฝรั่งทอดอ่ะไปทานวันนี้อ่ะเปิดให้น้องแกะให้น้อง มึงจับผิดกองกันนั้นเมียกูเอาเอาขึ้นไปเลยโอ้ หัวใจจะวาย แม่ อ่ะขอโทษน้องครับจับผิดกล่องครับน้องฮะ อ่ะโอเคพอแล้ววันนี้เดี๋ยวส่งท้ายกันเลยครับวันนี้กลับมายากลเดี๋ยวดูจระเข้กันต่อฮะ เด้งนายบอกพี่ร้อนเหมือนกันขอยืมไป อ่ะนายวันนี้พักให้ใจเย็นแล้วเล่นฉากสุดท้ายด้วยกันไปเอา
ไม่
เฮ้ย ให้ยืมแป๊บเดียวดึงผ่านของเขาขาดอีกแล้วเฮ้ยโอ้ซื้อพี่ใหม่นะ
ไม่เป็นไรครับ
ทำไม เสียคืนได้เฮ้ยเด้งช่วยหน่อยเฮ้ยอ่ะนายดูนี่การเสกนะหนึ่งสองสามเป่าฮึบ เหมือนเดิมเลยอ๋อต้องเป่าด้วยอ่ะนะครับพร้อมแล้ว
เป่าด้วยเป่าด้วยเป่าแล้วไม่ไม่ขาด
นายจับแล้วเป่ากลางลูกเออเป่าเป่า
เป่าแล้วกลางเป่า
พอพอพอ อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวส่งท้ายกันเลยนะครับวันนี้ฮะ ภาพผืนนี้ครับแม่ขอพรได้หนึ่งข้อน้องนายฮะ
มามาขอพรก่อนเดี๋ยวค่อยมัดมาขอพรก่อน
น้องอยากได้อะไรเป็นการส่วนตัวไหม รถเงินทองหรือว่าเมียอะไรนะเมียอ่ะตอบเข้าไป
อยากได้อะไร อธิษฐานแล้วเป่าเข้าไปแรงอยากได้สวยๆเป่า
เอานะ อ่ะเป่า แม่ เหมือนกะเหลี่ยงตกต่อย อ่ะโอเคพอแล้ววันนี้ส่งท้ายกันเลยครับในน้องจ๋าสิ่งที่น้องนายคนนี้อยากได้คืออะไรครับขอคุณพ่อคุณแม่ก็ไปซื้อให้สักทีฮะ ก็เลยก็มาขอเอาผ้าพิเศษของทีมงานส่งท้ายมายากลค่ำคืนนี้ก็ได้อันนี้พี่ขอเก็บไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่ง จบจากฉากนี้ดูฮะจระเข้กันต่อพี่ฮะ หนึ่งสองสามน้องอยากได้อะไรครับคือ กางเกงในสีแดงนั่นเองครับโอ้ย แหมอยากได้มากใช่ไหม นมมันจะนมดูที่ใช่ไหมว้า ของพ่อพ่อค้าเก้าอี้ ครับขอเสียงมือกับน้องนายครับนักมายากลรับเชิญวันนี้สักนิดหนึ่งครับแหม เป็นเด็กจีเนียสนะครับพี่จ๋าบ๊ายบาย
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยครับ
เก็บที่เลยขอบคุณครับ